นางสาวสุนิสา ผิวนวล ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน ร่วมเป็นเกียรติในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ และประกาศเจตนารมณ์ว่าด้วยการป้องกันการใช้แรงงานเด็กและแรงงานบังคับ ในกลุ่มสินค้ากุ้ง ปลา อ้อย เครื่องนุ่งห่ม และสินค้าปลายน้ำ ณ ห้องประชุมกระทรวงแรงงานชั้น ห้า โดยมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นสักขีพยาน และมีผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ร่วมลงบันทึกข้อตกลงความร่วมมือดังกล่าว ในวันดังกล่าว สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน ได้ร่วมจัดนิทรรศการประชาสัมพันธ์มาตรฐานแรงงานไทย มรท แปดพันหนึ่ง สองห้าหกสาม และแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี จี แอล พี เพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจแก่ผู้ประกอบการ นำไปปฏิบัติในสถานประกอบกิจการ ตลอดห่วงโซ่อุปทานให้ประสบความสำเร็จ นำไปสู่การถอดถอนรายชื่อสินค้าของประเทศไทยที่ถูกขึ้นบัญชี ที วี พี อาร์ เอ List และ อี โอ List ต่อไป นางสาวกนกวรรณ สมภพคาริน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่ง ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านมาตรฐานแรงงาน มอบหมายให้นางสาวนงนุช หยดย้อย ผู้อำนวยการกลุ่มงานรับรองมาตรฐานแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะทำงานพิจารณาการประกาศแสดงตนเองมาตรฐานแรงงานไทย มรท แปดพันหนึ่ง สองห้าหกสาม ครั้งที่ หกทับสองห้าหกแปด ผู้เข้าประชุมประกอบด้วย ผู้แทนกลุ่มงานพัฒนาระบบมาตรฐานแรงงาน และเจ้าหน้าที่กลุ่มงานรับรองมาตรฐานแรงงาน โดยประชุมผ่านระบบแอปพลิเคชัน ไลน์ ที่ประชุมได้พิจารณารายงานการประเมินตนเอง ตามข้อกำหนดมาตรฐานแรงงานไทย และมีมติให้ประชาสัมพันธ์รายชื่อ สถานประกอบกิจการที่ปฏิบัติสอดคล้องตามข้อกำหนดมาตรฐานแรงงานไทย มรท แปดพันหนึ่ง สองห้าหกสาม ขึ้นเว็บไซต์สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงานจำนวน สามสิบเก้า แห่ง ซึ่งเป็นสถานประกอบกิจการที่ขอประกาศแสดงตนเองครั้งแรกจำนวน เจ็ด แห่ง เป็นกลุ่มเดิมจำนวน สามสิบสอง แห่ง นางสาวสุนิสา ผิวนวล ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน มอบหมายผู้ประเมินมาตรฐานแรงงานไทย กลุ่มงานรับรองมาตรฐานแรงงาน ดำเนินการประเมินเพื่อการรับรองมาตรฐานแรงงานไทยในงานขนส่ง มรท แปดพันสาม ในขั้นตอนที่หนึ่ง ณ ห้างหุ้นส่วนจำกัด อ.อภิบาล หนองแค อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี มีลูกจ้างจำนวน สามสิบหก คน ประเภทกิจการขนส่งไม่ประจำทาง กลุ่มงานรับรองมาตรฐานแรงงาน จัดการประชุมคณะทำงานพิจารณาให้การรับรองมาตรฐานแรงงานไทย มรท แปดพันหนึ่ง ระดับสมบูรณ์ ครั้งที่ หกทับสองห้าหกแปด โดยมีนายศักดิ์สิน ตุลาธร หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรม กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน ณ ห้องประชุมชั้น สิบสี่ สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน และออนไลน์วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ การประชุมครั้งนี้มีมติให้นำเสนอ อธิบดีอนุมัติให้การรับรองมาตรฐานแรงงานไทย มรท แปดพันห หนึ่งขีดสองห้าหกสาม ระดับสมบูรณ์ ทั้งหมดจำนวน ห้า แห่ง ซึ่งมีรายละเอียดการนำเสนอรายงาน โดยผู้ประเมินภาคเอกชน ดังนี้ บริษัท เอส จี เอส ประเทศไทย จำกัด นำเสนอรายงานเพื่อให้คณะทำงานพิจารณาในระดับสมบูรณ์จำนวน สอง แห่ง และบริษัท ทูบซูด ประเทศไทย จำกัด นำเสนอรายงานเพื่อให้คณะทำงานพิจารณาในระดับสมบูรณ์สูงสุดจำนวน หนึ่ง แห่ง และระดับสมบูรณ์จำนวน สอง แห่ง นายรมยนนท์ หมู่พยัคฆ์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานเทคโนโลยีสารสนเทศ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มงาน ประชุมหารือการพัฒนาระบบสารสนเทศ และการพัฒนาระบบประมวลผลในรูปแบบแดชบอร์ด ด้านคุ้มครองความปลอดภัยในการทำงาน ด้านการคุ้มครองแรงงาน และด้านแรงงานสัมพันธ์ ร่วมกับผู้แทนของหน่วยงาน ณ ห้องประชุมชั้น หก กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สวนแยกตลิ่งชัน และห้องประชุมสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงานชั้น สิบสี่ เพื่อพิจารณารายละเอียดความต้องการ ปรับปรุงบริการอิเล็กทรอนิกส์ ด้านการคุ้มครองความปลอดภัยในการทำงาน ตลอดจนหารือแนวทางการพัฒนาระบบประมวลผลในรูปแบบแดชบอร์ด ด้านความปลอดภัยในการทำงาน ด้านการคุ้มครองแรงงาน และด้านแรงงานสัมพันธ์ ให้มีระบบประมวลผลที่สามารถวิเคราะห์ บริหารจัดการ กำหนดนโยบาย รวมถึงตอบสนองต่อเหตุการณ์ด้านแรงงานที่สำคัญได้ทันที
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน